สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ อันนี้ก็อยู่กับร้านมาวินเซียงกงนะคะ วันนี้เราก็จะมาปิดการขาย รถบัสแอร์เล็กคันนี้นะคะ ลูกค้าก็มาจาก เห็นว่าเมืองตีใหญ่ จังหวัดอะไรอะราชบุรี ราชดำเนินหรือเปล่า ราชบุรีนี่แหละ เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศนะคะ ช่วงที่ลูกค้า อ่าที่จริงลูกค้าก็ลองขับรถแล้วนะคะ พอดีอัดคลิปไม่ทัน ลูกค้าก็จะขับกลับเลย
สามสิบกันยา ขาดแล้วเอ้ยยังไม่ขาดยังไม่ขาด สามสิบกันยา สามสิบกันยาด้วย มีออกมีออก
แต่ว่าแจ้งจอดไว้แล้ว เอาคู่มือกับหนังสือสัญญาซื้อขายไปผมเพิ่งซื้อมา คือโทษ
อ่า ยังเด้อ ห้อย
คือมันจะมีโทษถ้าไม่ติดแผ่นแผ่นป้ายทะเบียนหนึ่งพันบาทอันนี้บอกเลยก็ประมาณนี้แหละ พวกผมก็ไป ส่งกรุงเทพพวกผมก็ไปนะไปไหนก็ไปนะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเลยนะแต่บางครั้ง บางครั้งน่ะส่วนมากถ้าเห็นพวกรถรถบัส
คันนี้เราก็ขับมาจาก
กลัว รถบัสมันจะไม่กลัวหรอก
ร้อยเอ็ดนะคะอำเภอเสลภูมิ
เออ
โรงเรียน ศรีอรุณวิทย์
เออบางเราก็เอาความรู้ถ้าเขาจะเอา
เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ แต่ว่าแอร์
ซื้อมาจริงๆมีเอกสารซื้อขายดิมาสัญญาซื้อขายให้ดูมีเลขคู่มือเขาก็เห็นใจเราอยู่หรอก
แอร์ไม่เย็นนะคะ
วันต้อง
ใช่ไหมเราเพิ่งซื้อมาวันนี้วันที่ดูของเขาดูเรามีเอกสารซื้อขายไปช่วยเรา
โอ้ไว้ม่านเดียวมันจะให้ได้นั่นแน่เอา
ลูกค้าก็มากันสามคนนะคะ
มีนักเรียน
มาถึงที่ร้านก็ประมาณตีสี่
เห็นเห็นรถตู้เบนซินที่พี่ส่งให้ผมดูใช่ไหมถ้าเป็นเครื่องดีเซลผมก็ มันออกได้แต่ว่าผมถ้าเป็นเบนซินมันอย่างว่าถ้าเราเน้นการใช้งานก็ประหยัด เราติดแก๊สใช่ไหมถ้าเราติดแก๊ส ถ้าเราเอามาขายมันก็จะ
ตัดตามไปไม่ต้องเกรงนะมองไม่เห็น
ก็มาจากดำเนินสะดวกนะ
ครับครับ
เนี่ยดำเนินสะดวกดำเนินสะดวก
โอ้มาจากบ้าน
เออเดี๋ยว
<laughs>
บ้านตีใหญ่
ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเลย เออดำเนินสะดวกตีใหญ่ แล้วก็
แล้วแล้วนี่ตีใหญ่นะอยู่ใกล้ๆกัน
เออแล้วก็ขึ้นชื่อดีวานเนาะสมัยก่อนเนาะ
อ๋อ อันนี้นั่นคือน้ำยาแอร์หรือเปล่า ตัวนี้ ยาแอร์ อันนี้ทำไมปิดไม่สนิท อันนี้ทำไม
วิ่งวิ่งไปเปิด
ฮะ
ครับ ตอนนี้ติดไปนี่ เดี๋ยวไม่นั้นเดี๋ยวห้าเลย ต้องห้าอะไรพูดอ่ะ เออวิ่งวิ่งไปเดี๋ยวเปิดปุ๊บ
เอ๊ะมันคือปิดสนิทบ่สนิท
หาหาหาเชือกมาผูกไว้ให้แล้วเนี่ยเอาเชือกมาผูกตัวนี้ต้องไปพุ่น
มันคือปิดบ่สนิทสนิท
พี่หาเชือกมาผูกแล้ว
อ๋อ มันคาแบตบ่เมียน
กี่น้อยกี่น้อย
มันคาแบต
ถ้าขยับแบตให้มันลงล็อกนะ
เออมันคามันติดแบต
เดี๋ยวก็ละละ นี่นี่กี่น้อยแล้วเจ้าเอาเอาลวดผูกข้อนี่ได้อาจารย์ผูกข้อนี่มันมีหู้ข้างล่างนี่เลย
เออ
สอนนี่มันจะมีหู้นี่
เอา
อาจารย์ผูก
ไปเดี๋ยวรถ
เออมันจะดีออกมาดีออก
เออ
ตามไป
ไอ้มันแบตแบตเท่าใดแบตสามลูกคุณบ่
สอง
สามเนี่ยอยู่ข้างในนี่ตัวนึงนี่มีตัวนี้อยู่นี่ตัวนึง
เออ แบตเตอรี่มีสามลูกเพราะตัวนี้เป็นแอร์ไฟฟ้าตัวนั้นน่าจะเป็นแบต
อืม
น่าจะเป็นแบตแอร์ตัวนั้นน่าจะเป็นแบตรถแต่ว่าแบตแอร์ผมไม่มั่นใจว่าจะมีไฟหรือไม่มีไฟนะ เพราะว่าปกติรถคันไหนมันมีแบตมากี่ลูกผมจะให้ไปกี่ลูก เพราะว่าถอดมามันก็ถอดมา
อ่า
ไป
เกียร์ห้าเกียร์
แบบตา
ก็ทำไป
ครับแล้วอ่ะ
บ้านผมก็ลองสิบล้อให้ครับตรงไงกลุ่มเลย
โอ้ยไอ้เก๋เขาลองครับไป
ว่าแบบ
ฮะ
บ้านผมแล้วก็ลองสิบล้อผมแค่เอาอยู่กินข้าวจากกินข้าวจากจะสอบ
อ่ะตัวเขียนใบสัญญาซื้อขายให้อ้ายเราไป
อ่ะกลับ ใจถ้าตอนนี้ประมาณกี่โมง
<laughs>
ห้าโมงเย็นก็ถึงแล้ว ถ้ารถมันวิ่งถ้าถึงแปด
เออบ่ได้ทำความสะอาดไว้เนาะเบิ่งแหน่ได้ขี้ดิน ลูกค้ากำลังไป เขียนใบสัญญาซื้อขายนะคะ เดี๋ยวจะให้มาดูบรรยากาศช่วงที่ลูกค้าเอารถออกจากร้านนะคะ
อีกอีกอีกไป
ไหนพี่
อีก
นี่ค่ะดอกไม้ไหว้แม่ย่านางจะได้ไปปลอดภัยมาปลอดภัย
อ๋อ
ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์เลย เอ้า ซื้อมาสองอัน อืมไว้แม่ย่านางก่อน จะได้ไปปลอดภัยมาปลอดภัย เดี๋ยวขออนุญาตติดสติกเกอร์ก่อน อ่า อ่าเราก็มาปิดการขายนะคะ เช้านี้ รถบัสแอร์เล็กคันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าจังหวัดอ่าราชบุรีนะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ปลอดภัยทุกเส้นทาง จากนี้ไปกี่ร้อยโลพี่
เจ็ดร้อย
โอ้เจ็ดร้อยกว่าโล ประมาณ
ถึงเลย ดำเนินสะดวกก็ราชบุรีโอ้ราชบุรีมันก็เลยกรุงเทพไปอีกเนาะ
เลยเลยไปนิดเดียว
เลยไปร้อย เพราะว่าจากนี้ไปกรุงเทพมันห้าร้อยกิโลเองนะ
ร้อยกว่าเจ็ดร้อย ผมอยู่ทางที่ดำเนิน
มินให้ถ่ายรูปให้เฮาเนี่ยถ่ายรูปพี่ให้เราเนี่ย
เอารบรบกันถ่ายรูปอยู่ข้างรถนะครับ คันนี้ก็ติดมัดจำแล้วโคราชจะมาเอา แต่ว่ารอเอกสาร
ถ่ายรูปให้หน่อย
ครับ รบกันถ่ายรูปกันมา เออ อ๋อไหลด้วยครับ
อ่าหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ <laughs>
ไกลแล้วไกลไกล และรถก็ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงจักโมงเหรอวะ
เจ็ดโมงกว่า
รถเข้ามาอย่างรถไฟ
เออขับขับไปเรื่อย
มันมันมันก็ก่อนก่อนถึงสี่แยกไฟแดงเลยเนี่ยซ้ายมือเลยมันจะเป็นร้านเลยเราก็แนมดูถ้าเขาเปิดเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย แล้วปั๊มน้ำมันจะเติมใกล้ๆก็ข้ามไฟแดงไปหน่อยเดียวไอ้เติมมาเลย
มีเจ้าของแล้วคันนี้
สุขๆมันๆเดินทางปลอดภัยด้วย
อืม
ข้างหน้าก็ ก็ วันนี้ช่วงเช้าปิดการขายรถมินิบัสหกแปดเมตร นะครับลูกค้ามาจากราชบุรีนะครับมาจากบ้านตีใหญ่นะครับผม
มาจากบ้าน
อำเภอดำเนินสะดวกก็
อ่า มาจากบ้านพี่เอ
เอไหนเอประรีณาโอ้ยไม่เอา
โอ้เนี่ยอะไร
บ้านตีใหญ่ครับ
บรรยากาศเช้าเช้า เอ้าแต่ไม่มีเหรอ ไม่มีแต่เหรอ ฮะ
ไม่จัด
เอาล่ะ
คันนี้ปิดการขายนะครับแต่ว่าคันนั้นลูกค้ามาซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วคันสิบล้อไปไหมนะ
สิบล้อเดี๋ยวให้เขาเดินออกมาก่อน
เออกำลังจะไปส่งลูกค้าอยู่
โอ้มีแต่อยู่ <laughs> นี่เดินทางปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เอาต้องเปิดไว้บ่
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ครับ
อ่า ไปใช้งานก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ไปแล้วลูกค้า เดี๋ยวมาดูคันนี้อ่ะคันนี้ก็ออกละออก ลูกค้ามา ลองตั้งแต่เมื่อวาน
ลูกค้ามัดจำ ลูกค้ามัดจำเป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทโอ้เงินมัดจำ
คันนี้จะไปบ้านดุงนะคะ อุดรธานี คันนี้ก็เบอร์เจ็ด เหลือเบอร์เหลือรถดำรถดำเราเหลือสองคันนะคะ โอ้ย แดดแยงตา เอ้าอ๋อ อันนั้นอะไรมันข้างบนลืม
พวกนี้เหรอบางคนมันเหรอ
เออพวกบางคนก็ฝาท้าย
เออ
เอาละ อ๋อ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุน อ่ารถบัสหรือว่ารถดำนะคะ ขอให้ลูกค้าเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ อ่าเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ อ่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ